ขอเจริญพรนะโยมนะอาตมาก็พันอุปชัยคุณอาตโม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วัดที่จำพรรษาอยู่นะมายี่สิบสี่พรรษาเนี่ยโยมนะ
ค่ะ หลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หกสิบแปดอยู่
ก่อนที่จะหลวงพ่อจะฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนค่ะ หลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะ
จะปวดหัวเข่านี้ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะ
ค่ะ
เริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มอ่านี่ประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
อ๋อปีสี่เก้าเริ่มปวด ค่ะ หัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากเหมือนเราสลอยในข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียวเหมือนมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
ก็อาตมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาแต่
เป็นมานานหรือยังคะอาการนี้ค่ะ
ประมาณอาการสิบปีแล้วโยมสิบสามปีแล้วยังดีเพิ่งกันไป
ค่ะ
สิบสองสิบกว่าสองโยม
สิบกว่าซองเท่านั้นเองนะคะ จากที่เคยเป็นหนักสิบปีหลวงพ่อก็ดีขึ้นนะคะ
ก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาตมาก็ลองฉันลองทานรู้แล้วเนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห้อหลายหลายหลายอย่างมาแล้ว
ค่ะ
ก็คุ้มราคานะอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
วิธีการทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ชงผงดีบูนลงไปนะคะ เทให้หมดซองนะคะ เพราะเราใส่สารสกัดเข้มข้นนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะ เป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ
เข้าใจไหม
นี่นะคะ หลวงพ่อฉันเข้าไปแล้วนะคะ ฉันง่ายนะคะ ค่ะ หมดแล้วนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ฉันง่ายไหมคะ
ใช้ง่ายโยมก็
ขมไหมคะ
ไม่ไม่มีคมนั้น
ไม่ขม คาวไหมคะ
ไม่มีขาโยม
ไม่มีคาว ไม่มีขมทานง่าย แล้วก็เห็นผลไวใช่ไหมคะ
จะเห็นเห็นผลใบมาโยม
ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ สำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่านะคะ คงจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลายๆท่าน แล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะ หลวงพ่อนะคะ ได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริง อันนี้ก็เป็นความประทับใจนะคะ อีกเคสหนึ่งนะคะ ที่เรียกได้ว่านะคะ ทุกท่านนะคะฟังแล้วก็ตัดสินใจลองทานได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ดีบูนนะคะ ช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกทับเส้น ปวดสะโพกร้าวลงขานะคะ นิ้วล็อกปวดหลังปวดไหล่นะคะ วันนี้นะคะบุ๊กกับหลวงพ่อนะคะ ก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เจริญพรญาติโยม
สั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ค่ะ อ๋อ ไม่เป็นแล้วนะคะหลังจากที่ดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกและสั่งเพิ่มนะคะ
อ่า ใช่
ทานหมดไปสองกล่องตอนนี้เดินได้เดินความประทับใจค่ะหรือความเชื่อมั่นนะคะว่าพี่ผินนะมั่นใจไหมคะว่าดีบูลดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ
เชื่อค่ะว่าดีบูลดีจริงเพราะเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะ
เชื่อใช่ไหม อือหือเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองนะคะว่ามันจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่เราต้องลอง
ฟังทางอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะ
ฟังอย่างเดียวไม่รู้ถ้าเราไม่ลองก็ไม่รู้แต่
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะหลังที่จากคะแนนให้ดีบูนสักสิบคะแนนพี่ผินให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มสิบเลยค่ะ
ให้เต็มสิบเลยคะมีสิบให้ที่เจอผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้คือดี
เออ ใช่ ใช่ก็ดีขึ้นมาเออบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะ
ดีมาก เออนี่นะคะใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานนี่ก็คือเสียงจากผู้ใช้จริง
เออ บอก ใช่ ใช่บอกโอ้คิดมาตั้งนานว่าน่าแล้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่าเออมันจะได้ไม่ต้องทรมาน
อืม สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้นะคะทุกท่านอยู่กับช่อง
สวัสดีครับ
Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะปุ๊กอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะ
กาญจนาค่ะ
พี่กาญจนาเนาะ
ผมสมพานดำริครับ
พี่สมพานเนาะ ทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะ
ใช่ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ย
ค่ะ ค่ะ ประมาณ สอง ปีอะค่ะ
สองปีนะคะแล้วก่อนทานนะคะเอ่อมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับ
ค่ะ
อ่า เขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม
อือฮึ
ปวดเข่าแล้วก็ร้าวไปลงขาถึงบั้นเอวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลย ดูทาง YouTube ก็ได้สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนมากินนะครับ
ค่ะ
มันเห็นผลครับ
เห็นผลชัดเจนเนาะเรียกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลำบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่
ครับผม ใช่ครับ คือก่อนจะลุกก็ค่อยๆลุกขึ้น ลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นลักษณะ แล้วก็เหมือนหลังแข็ง
อ๋อหลัง
แล้วค่อยลุกนี้ แล้วก็เดินไปได้
ค่ะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อยกขามาเพื่อไขว่ห้างได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
คือลักษณะเนี้ยครับ คือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะ ผมค่อยๆลองลองดูอย่างนี้ครับ
นะคะ ค่ะมันตึง
ต้องรีบรีบปล่อยคืนห้าวิแค่นั้น
อ๋อมันเป็นยังไงคะอาการ
ครับปวดมาก
ปวดมันตึง
ปวดแล้วก็ตึงแล้วก็ร้าวขึ้นเอว
ร้าวที่หลังอ๋อร้าวถึงเอวนะคะ
นะครับ ครับ
แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
ครับ อาการที่หน้าขาตึง
ค่ะ
ที่ร้าวลงขามาเอวสามกล่องครับ
อือฮึ สามกล่อง
อาการเหล่านั้นหาย
หายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไขว่ห้างได้ปกติ
หายเลยครับ ได้ปกติอย่างนี้ครับ
เห็นพี่สัมพันธ์บอกว่าอ่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้วิ่งได้ด้วยครับ
วิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากๆพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาว
ใช่ ก็เลยบอกกับพี่สาว
อ๋อ ค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบเอ่อแนะนำพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบ
มีอาการปวดเข่าค่ะ แล้วก็ปวดบั้นเอว เวลาเรานั่งซักผ้านาน ๆ เนี่ย เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ย เราต้องตั้งหลักก่อนค่ะ เพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะ
อื ม
เวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแปล๊บ
ค่ะ
ๆ อะค่ะ
อืมค่ะแล้ว
ทรมานมาก
ทรมานมากก็เล่าให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำตัว
ค่ะ ค่ะ แนะนำค่ะ
อืมค่ะ
ก็ลองกินดู แต่ว่าเห็นผลนี่
ค่ะ
ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ย อับ อุปทานหรือเปล่า มันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะ
อืม อืมค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ
โทรบอกค่ะ
อืม
โทรเล่าอาการให้ฟังค่ะ
อ๋อ แล้วพี่สมพานว่าไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ผมก็บอกเออดีใจกับพี่พี่ด้วยคือ
อืม
อาการที่เคยเป็นอ่ะมันทรมานมากผมรู้
อืม
อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแกพูดอย่างนี้ก็ดีใจดีใจมากๆด้วย
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ครับผม
ก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะ ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกัน แล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สัมพันธ์ทานก่อน แล้วก็มีการแนะนำพี่สาว พี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าเอ่อแนะนำสินค้าให้เอ่อแฟนทานด้วย
แฟนค่ะค่ะ
แล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ
ค่ะค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดค่ะ
อืม อืม หายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเนาะ
เพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะเดินทำงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดินเยอะเดินทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าถ้าถามความประทับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่า
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยครับอ่าตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดู
ค่ะ
ความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับ
อืมค่ะ
ครับผม สำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองนะครับดีที่สุดครับ
อืมค่ะ
ให้ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับ
อืม น่ารักมากๆนะคะ
ครับผม
นี่ก็เป็นการการันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริง แล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะ แล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กาญจนาค่ะ เอ่อ เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะ ถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบูนนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ก็คือหลังจากที่เราได้ทานเนี่ยอาการปวดหายไปไหมคะ
ครับหายไป
หายไปเลยเราสัมผัสตั้งแต่สองซองแรกนะคะแล้วเห็นบอกว่าตอนนี้เดินได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับครับ ครับครับ
จากที่เราเคยเดินเจ็บทรมานเนาะเดินตอนนี้เห็นว่าเดินคล่องเลยแล้วไม่ปวด
ครับ ครับไม่ปวดแล้วเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว
ไม่เจ็บไม่ปวดเนาะอ่าโอเคค่ะตอนนี้ค่ะมีความประทับใจอะไรกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ครับครับครับ อ๋อพอกินแล้วมันเห็นผลนะครับ
กินแล้วมันเห็นผลนะคะ
ครับ
จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยม
ค่ะ มันปวดแบบไหนคะ ปวดแบบลึกๆ
โอ้โหปวด
ปวดแบบ
ปวดแบบอยากจะทุบภูเขาจริงๆ
สวัสดีค่ะ